เอาละฮะก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ พบกับผมต่อ NEKOMIMI บรรยายเมะวันนี้ผมจะมาสรุปเนื้อหา Doctor Stone ตอนที่ เก้าสิบเอ็ดถึงเก้าสิบห้า ความเดิมตอนที่แล้วเซนคูได้สร้างบอลลูนเพื่อสำรวจแหล่งน้ำมันดิบเอามาใช้กับเรือที่จะเดินทางไปสำรวจแสงสีเขียวปริศนา ระหว่างที่สำรวจด้วยบอลลูนไป พวกเขาก็เจอทุ่งข้าวสาลีเข้า นั่นเป็นสิ่งที่ใช้ในการทำขนมปังอย่างดี และเซนคูก็ตัดสินใจด้วยว่าอาณาจักรวิทยาศาสตร์จะเริ่มทำการเกษตรด้วย แต่ก่อนจะเข้าเรื่องถ้าท่านผู้ชมรู้สึกว่าชอบช่องนี้ท่านก็สามารถสนับสนุนช่องผมได้ที่ตู้บุญเติมหรือชูวอลเล็ตตามที่อยู่ด้านล่างนี้เลย โอเคเข้าเรื่อง เมื่ออาณาจักรวิทยาศาสตร์ค้นหาข้าวสาลีได้ ก็เริ่มทำการเก็บรวบรวมทันที แต่ว่าการจะเอาไปทำขนมปังให้เพียงพอต่อผู้คนในหมู่บ้านนั้น มันคงไม่พอแน่ๆจึงต้องทำการเกษตรไปด้วย และงานเกษตรนั้นทีมกอริลลาต้องรับมันไปเต็มๆ เมื่อทีมกอริลลาทำการขุดไปสักพักก็เริ่มเหนื่อยกันหมดซะแล้ว เกนเลยแย่งหมวกชาวนาที่ยูซิริฮะทำมาให้มาซะเลย และประกาศตรงนั้นเลยว่า ตรงนี้ใครเป็นหัวหน้ากันนะ นี่คือหมวกแห่งราชาอาหาร ใครทำทุ่งข้าวสาลีได้ดีที่สุด จะได้รับมันไป การประกาศดูเหมือนจะไม่มีใครสนใจ แต่มันไม่ใช่กับสองคนบ้าอย่างโยคุงกับแมกมาเลย เพราะสองคนนี้อยากจะเป็นคนใหญ่คนโตซะเหลือเกิน จึงแข่งกันขุดอย่างบ้าคลั่งเลยทีเดียว เมื่อตกค่ำมามีเพียงไทจูเท่านั้นที่ยังขุดอยู่ ถัดไปหลายวันเข้า ทุ่งข้าวสาลี มีเพียงของไทจูเท่านั้นที่ยังเติบโตงอกงามมากกว่าคนอื่นๆ ส่วนอีกสองคนก็โตแค่อยู่นิดเดียวเท่านั้นเองชัยชนะการดูแลทุ่งข้าวสาลี จึงตกเป็นของไทจูไป เมื่อมีผลผลิตจากข้าวแล้ว พวกเซนคูจึงเริ่มทำขนมปังชิ้นแรกของมนุษยชาติทันที แต่สภาพของรสชาติเนี่ยต้องบอกเลยว่าดูไม่จืด แต่มันก็ไม่ใช่กับคนในยุคนี้แน่ เพราะพวกเขาไม่เคยกินไงล่ะ ยอมอร่อยเป็นธรรมดา พวกเซนคูกับริวซุยจึงต้องการเชฟมืออาชีพอย่างเร่งด่วน ตอนที่ เก้าสิบสอง ริวซุยคะยั้นคะยอจะเอาเชฟมืออาชีพให้ได้ ถึงแม้ว่าน้ำยาฟื้นสภาพจะหมดแล้วก็ตาม อยากได้ถึงขนาดต้องไปเบียดเบียนมินามิเลย เพราะว่าริวซุยมั่นใจมากว่าเธอคนนี้เป็นคนให้ข่าวสารซึกษะว่าใครมีประโยชน์ควรปลุกใครมาก่อน เพราะงั้นเธอคนนี้ต้องมีน้ำยาฟื้นสภาพสักขวดแน่นอน เขาจึงไปโทรศัพท์เจรจาเพื่อให้มอบน้ำยาให้ แต่ดูเหมือนว่าเธอไม่สนใจเรื่องการฟื้นสภาพเชฟสักเท่าไหร่ เกณฑ์จึงลงมือซะเองเลย จนทำให้เธอใจอ่อนยอมร่วมมือด้วยซะงั้น เมื่อเจรจาสำเร็จก็ถึงเวลาหาเชฟดีๆสักคน ริวซุยจึงแนะนำคนที่ชื่อฟลองซัว เธอคนนี้เปรียบเสมือนเป็นผู้ช่วยของริวซุยในอดีตเลยก็ว่าได้ แถมมีความสามารถประยุกต์อาหารต่างๆได้อีกด้วย และแล้วก็ถึงเวลาชุบ นิกกี้ก็บรรจงเทน้ำไปอย่างช้าๆ ฉากเปิดตัวเนี่ยต้องบอกเลยว่าเด็ดไม่แพ้ซึกษะเลยทีเดียว ฟื้นขึ้นมาปุ๊บก็เล่นถามหาริวซุยก่อนเลย แม่ แถมไม่รู้ทางยังจะเดินมั่วอีก แม่เหลือเกินจริงๆ แม่สาวคนนี้นึกว่าจะมีมึนงงในโลกใหม่ซะอีก เมื่อฟรองซัวมาถึงครัว เห็นสภาพขนมปังปุ๊บหน้าเธอบ่งบอกเลยว่า นี่มันอาหารหรือก้อนขี้หมาวะเนี่ย จากนั้นเขาก็ถามเมนูที่ต้องการให้ทำวันนี้ต่อทันที เซนคูจึงบอกไปว่าพวกเราต้องการขนมปังที่รักษาสภาพนานเป็นปี เมนูที่ฟรองซัวเสนอก็คือ ขนมปังสโตเลนนั่นเอง ซึ่งเป็นขนมปังที่น่ากินจริง ยิ่งเห็นตอนดึกๆที่ไปไหนไม่ได้แล้ว ยิ่งอยากกินเข้าไปใหญ่ ส่วนผสมในการทำก็คือเนยแพะ ผลไม้แห้ง เรื่องหาวัตถุดิบนั้นไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไป เพราะตอนนี้อาณาจักรวิทยาศาสตร์เริ่มทำการเกษตรเรียบร้อยแล้ว ระหว่างที่ฟองซัวลงมือทำอาหารไป เธอก็ได้พูดคุยกับริวซุยว่า ในฐานะที่ฉันเป็นเชฟของคุณ การที่เราจะควบคุมโลกใบนี้ เราจำเป็นต้องมีอิชิงามิเซนคู ริวซุยก็ตอบไปว่า เฮ้อ ฉันรู้แล้วน่า ฉันคือผู้ที่โลภมากที่สุดในโลกนะ และแล้วขนมปังที่ทุกคนรอคอยก็มาถึงสักที สีหน้าแต่ละคนที่ได้กินนั้น มีความสุขเหมือนกับนายกเราออกยังไงอย่างนั้นเลย ตอนที่ เก้าสิบสาม ทุกคนกินขนมปังกันอย่างอร่อยอร่อย มินามิก็โทรมาทวงคำขอบคุณเฉยเลย แล้วก็มาทวงคำสัญญาที่เกณฑ์ให้ไว้กับเธอในตอนที่เจรจาน้ำยาด้วย และการทำสัญญาของเกณฑ์ให้เป็นจริงนั้นจำเป็นต้องตามปู่คาเซกิจากท่าเรือมาด้วย แต่ด้วยสภาพปู่ดูเหมือนจะแก่เข้าไปทุกทีทุกที แต่ด้วยสปิริตของนักประดิษฐ์แล้วต้องไปให้ได้ เขาจึงนั่งรถไปอย่างเท่ๆ ถ้าเปรียบเทียบแล้วก็มันก็เหมือนดังรถเฟอร์รารี่ร้อยล้านเลยก็ว่าได้ เมื่อปู่คาเซกิฟังสิ่งประดิษฐ์จากเซนคูปุ๊บก็ไม่สนชุดสูทเท่ๆอีกต่อไป เล่นฉีกชุดเสมือนได้กินอาหารโทมะยังไงอย่างนั้นเลย ตัดมาที่เซนคูตอนนี้เขาเริ่มทำประดิษฐ์กระจกขึ้นมาแล้ว กระจกที่เซนคูทำขึ้นมานั้น มันคือฟิล์มที่ไว้ใช้ในกล้องถ่ายรูปนั่นเองคำสัญญาที่เกณฑ์ให้ไว้คือกล้องถ่ายรูปที่นักข่าวชอบใช้กันนั่นเอง สิ่งนี้เหมือนความฝันของมินามิเลยก็ว่าได้ ทั้งสิ่งก่อสร้างที่เกิดขึ้นและทำลาย เรื่องราวของอาณาจักรวิทยาศาสตร์ต่างๆ มากมาย นั่นคือเป็นเรื่องราวที่เธอต้องการจะทำ เมื่อมินามิได้กล้องมา ริวซุยได้คิดไอเดียให้มินามิไปถ่ายภาพบนอากาศทันที แต่มินามิขอถ่ายช็อตแรกให้ประทับใจก่อน ริวซุยจึงซื้อช็อตแรกด้วยเงินที่มีซะเลย ส่วนนายแบบนั้นไม่ใช่ใครอื่น ก็มีแต่เซนคูนั่นแหละ ในตอนที่ถ่ายไปเซนคูก็โดนบังคับให้โพสท่าใส่เสื้อผ้าอยู่นานสองนาน แต่มันก็ไม่เข้าที่เข้าทางสักที ฟรองซัวจึงแนะนำให้โพสท่านักวิทยาศาสตร์ที่มีชื่อเสียงเป็นไงครับ นักวิทยาศาสตร์ที่เซนคูเลือกนั้นก็คือ อัลเบิร์ต ไอน์สไตน์นั่นเอง ตอนที่ เก้าสิบสี่ เซนคูสำรวจน้ำมันต่อ การสำรวจครั้งนี้เขาเอากล้องถ่ายรูปไปถ่ายด้วย เพื่อให้โคอาคุไปทำงานเก็บผลผลิตเกษตรต่อได้ ส่วนเซนคูจะสำรวจกับริวซุยไปเอง เมื่อสำรวจเสร็จเซนคูก็ได้ภาพเอามาให้ฟรองซัวดู เพื่อจะได้รวบรวมวัตถุดิบมาทำอาหารได้ง่ายๆ ว่าตรงไหนอ่ะมันมีอะไรเหมาะแก่การเก็บเอามาใช้ประโยชน์ได้บ้าง ตัวริวซุยเองก็อยากได้อาหารที่มันหรูๆด้วย แต่เกณฑ์ดันไปตัดเพาะซะงั้นคำพูดนั้นมันทำอะไรไม่ได้กับฟรองซัวแน่นอน เพราะไม่ว่าจะมีวัตถุดิบน้อยแค่ไหน เธอก็สามารถทำอาหารหรูๆให้ทุกคนทานได้ มาต่อที่รูปถ่ายกันต่อจากการที่ฟลองซัวได้ดูรูปนั้นกับซุยกะจังทำให้เธอมองหาแหล่งเนื้อหมูได้อีกที่แล้วโคฮาคุจึงจับมาเลี้ยงทำการเกษตรซะเลยวัตถุดิบต่อไปในการทำอาหารสุดหรูก็คือเห็ดโคฮาคุเลยหยิบรูปมาดูสักหน่อยไหนๆตัวเองก็สายตาดีและเธอเลยเพ่งหาอยู่นานสองนานจนทำให้เธอพบเข้ากับอัญมณีสีดำมันคือน้ำมันดิบนั่นเองพวกเซนคูจึงวิ่งไปดูทันที ส่วนฟรองซัวก็ตามหาเห็ดต่อไปตัดมาที่ทีมน้ำมันต่อเซนคูวิ่งค้นหาไปสักพักแต่มันก็หาไม่เจอสักทีตัวเขาเองก็เหมือนจะลืมคำใบ้อะไรไปสักอย่างจากรูปใบนั้นถ้านั่นเป็นรูปใบเดียวกับที่หาหมูเจอมันก็ต้องมีสิชั่วแวบหนึ่งทำให้เซนคูคิดได้ว่าถ้ารูปนั้นหาหมูได้พวกหมูมันก็ต้องดมกลิ่นน้ำมันดิบได้แน่เพราะมันชอบคุกคีกับขี้โคลนนั่นเองเขาจึงรีบวิ่งกลับไปหมู่บ้านเพื่อไปหาหมูเอามาดมกลิ่นทันทีตอนที่เก้าสิบห้าซุยกะได้พูดคุยกับหมูตัวนั้นให้ไปที่ที่มีน้ำมันให้หน่อยหมูตัวนั้นมันก็ดันฟังรู้เรื่องซะด้วยเซนคูก็วิ่งตามไปจนทำให้พวกเขาเจอเข้ากับน้ำมันดิบสักที ด้วยความดีความชอบของหมูตัวนั้นที่หามันเจอทำให้ฟลองซัวไว้ชีวิตไม่เอาไปทำอาหารหมูตัวนั้นจึงกลายเป็นเพื่อนซุยกะไป เมื่อเซนคูเจอแหล่งน้ำมันเขาก็ทำการกลั่นน้ำมันแล้วนำมาทดลองกับเรือเล็กสักหน่อยเซนคูได้ทำการทดสอบน้ำมันไปสักพักเขาเกรงว่าถ้าเดินทางด้วยเรือต่อไปแบบนี้มีหวังต้องมีหลงกลางทะเลบ้างเขาจึงกลับไปทำ จี พี เอส ต่อสิ่งประดิษฐ์ชิ้นนี้มันก็ไม่ได้ทำยากเย็นอะไรมากแค่กลับหมู่บ้านไปประดิษฐ์แล้วค่อยมาทดสอบน้ำมันต่อก็ได้ แล้วเซนคูก็เอาโทรศัพท์ไปด้วยเพื่อจะได้วัดระยะคลื่นจากการพูดคุยกับรูริได้ส่วนต้นทางมีกินโร่อยู่ด้วยกินโร่ก็ได้ยุให้รูริสารภาพความรู้สึกในการโทรหาโครมครั้งแรกไป รูริก็เหมือนจะทำอยู่เหมือนกันแต่ทว่าในช่วงที่รูริกำลังสารภาพได้มีคลื่นแทรกทางเซนคูซะงั้นคลื่นที่แทรกมานั้นเป็นรหัสมอร์สที่แปลว่าทำไมมาอยู่อย่างนั้นสิ่งนั้นสร้างความตกใจให้กับพวกเซนคูเป็นอย่างมากคงมีแต่เซนคูเท่านั้นที่รู้สึกตื่นเต้นอยู่ฝ่ายเดียว เอาละฮะก็จบไปแล้วกับเนื้อหา Doctor Stone ตอนที่ เก้าสิบเอ็ดถึงเก้าสิบห้า สำหรับใครที่ถูกใจช่อง NEKOMIMI ก็อย่าลืมกดติดตามหรือภาษาอังกฤษที่เรียกว่า Subscribe และใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมไลค์อย่าลืมแชร์และแบ่งปันความชอบของคลิปนี้ไปให้คนอื่นดูและติดตามช่องผมไปอย่างยาวนานด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไว้เพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้าลายโยดาเซตลา